นักร้องซุปตาท่านแรก คุณแจ๊ดพร้อมไหมครับเชิญครับ วันนี้
ฮัลโหล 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 ฮัลโหล
โดเล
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 โดแล้ว
โดอีก
เข้าเสียงแล้ว
ออกเข้าเสียงแล้ว
รวมพลคนฮาวันนี้สนุกสนานอย่างแน่นอนคุณผู้ชมครับ วันนี้
ครับ
เพลงที่คุณจะต้องมาร้อง กำแพงกับซุปตาของเรา
ลุงนี้หยิบตัวนี้ใส่กันดีนะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับและ นักร้องซุปตาท่านแรกคุณแจ๊ด มาในผลงานเพลง
ผมจะร้องเพลงพงศิษฐ์คัมภีร์
ใครร้อง
ขอโทษ
ตลับกันแล้ว ลูกช้า
ถามใหม่สิ
ฟังให้ดีจะร้องเพลงของใคร
ร้องเพลงขอโทษของพี่ปูพงศิษฐ์
เอาละครับซุปตาท่านแรก คุณแจ๊ดเบียร์สดครับ
ขอบคุณหลายๆไอ้เสือเฮ้ย ผ่านไปอีกวันกับชีวิตคนอย่างฉัน และหน้าที่การงาน ที่ดูแข็งขัน ช่วยใครให้ใครมีความสุข ช่วยใครให้คลายทุกข์ใจ แต่ฉันเอง คงขยันเกินไป
จนลืมว่ามีใครคนหนึ่ง ที่เขาต้องการเวลา ลืมใครคนหนึ่ง ที่เขาแค่รอให้ฉันกลับมาเพื่อกินข้าวเย็นกับเขา เพื่อโอบกอดเขา บ้างบางเวลา
Stop หยุด
ไม่พลาด เสียงแบบนี้มีอยู่คนเดียวในวงการบันเทิง
ใครคะ
คุณรู้จักกับผมไหมฮะ
รู้ดีเลยค่ะ
เราเคยทำงานด้วยกันไหมครับ
เกือบค่ะ
เกือบเคยทำงานด้วยกัน
เฉียวเฉียว
คุณขับมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์ไหมฮะ
ไม่ได้ขับนะจ๊ะ
ไม่ได้ขับนะจ๊ะ
นี่ใช้เอฟเฟกต์เสียงนี่ไหมเอฟเฟกต์เสียงใช่ไหม
ใช้เอฟเฟกต์เสียงแต่ผมว่ายังไงผมก็จับเขาได้ว่าแบบว่าคุณเนี่ยเป็นคนเจ้าชู้หรือเปล่าเคยมีผู้หญิงเป็นแฟนคุณในวงการบันเทิงหลายคนใช่ไหม
ไม่ได้เจ้าชู้แต่เนื้อคู่ยังไม่มี
มีมุกเฟซบุ๊ก
พี่นุ้ยตอนนี้พี่นุ้ยมีใครในใจมั่ง
ไม่นักมวยก็นักกีฬาอะไรทุกอย่างดูทรงแล้วเนี่ย สมจิตจงจอหอ
คุณสมจิตจงจอหอนะฮะ นนท์คิดว่าเป็นใครครับ
ผมว่าพี่สมจิต
นี่เขาเล่นหน้าเนียนมากสองคนนี้เขาเล่นแบบหน้าเนียนมาก
สมจิตแน่นอน
และคือหลอกคู่เลย ผมไม่เชื่อรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับผมบ้าง
รู้ทุกเรื่องค่ะ
รู้ทุกเรื่องอาทิเช่นเรื่องอะไรบ้างครับ
สุพรรณอุบลนะรู้หมดแหละ
แซวผมแบบนี้ ผมไม่เชื่อนะผมไม่เชื่อเพื่อนคุณแท็กพลันยู คุณแท็กเนี่ยทำเสียงเล็กได้ แท็กเนี่ยเป็นคนร้องเพลงได้แต่ว่าร้องเกือบจะดีแต่ยังไม่ดี น่าจะคนนี้แหละ
ตอนนี้คุณแจ๊ดตอบมาว่านักร้องหลังกำแพงคือ
คุณแท็กพลันยูครับมั่นใจครับ
มาดูซิว่าคุณแจ๊ดจะวินหรือจะเฟล ร้องไปดนตรี
ขอโทษที่วันนี้ฉันเพิ่งมีเวลา แต่มันไม่มีค่าใดเมื่อไม่มีเธอ ขอโทษที่วันนี้ฉันเพิ่งค้นเจอ ว่าเธอคือคนที่ฉัน ควรดูแลที่สุด
นี่ไง และขอต้อนรับคุณหวานเจี๊ยบ
สวัสดีครับ
คุณหวานเจี๊ยบ เรียกยิ้ม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยขอบคุณมาก
มาได้ไงวะ
โอ้ยนี่รายการเชิญเขามาเลยเหรอ มาได้ไงอ่ะ
นั่นน่ะดิยังงงอยู่เลยอ่ะ
ระดับนี้เลยอ่ะ
คุณเป็นใครอ่ะ
ก็คุณแซวผมบ่อยออกอ่ะ
ทุกเทปเขาก็เอามาเขาก็รู้จักหมดนะ
ในโซเชียลนี่ฮือฮามากมุกของเขา
คำกลับคำแปลคำผวนอะไรลงไปดูที่แปดลงแปดริ้วปิ้ว
คนแชร์เป็น10
ฮะ คนแชร์เป็น10
ใช่
แล้วคนเปียครับ
เฮ้ยมันได้นะ ไม่ได้นะแต่อันนี้ถือว่าเล่นมุกสดกันนะเนี่ยเพราะเราไม่ได้นัดกันเลย
แล้วเขาไวด้วยยังนั่งงงอยู่เลยนะเมื่อกี้
ใช่
ที่เขาสวนมาเนี่ย
สุดยอดน้ำใครเนี่ย
ยังงงอีก
ลองทดสอบมุกเขาไหม คุณลองได้คุณแจ๊ด
ศีลห้านี่ได้ไหม
สบู่
สบาย เดี๋ยว กระซิบมุกด้วย
ใช่ใช่
ได้โอเคตามนี้
เอาไหมเชียงใหม่ไหมเชียงใหม่
เชียงใหม่
ใส่เมียง
เชียงราย
ไทยเรียง
อุตรดิตถ์
อีตรดุษ
ลำปาง
ลางปั๊ม
ตาก
แห้ง แห้งเอ้า เงียบเลย
ไม่เดี๋ยวเอาผมว่าเอาคนสองก่อน คนสองต่อดีกว่าเพราะเดี๋ยวผมขอคุยครับแป๊บเดียว
เชิญนั่งเลย
ได้ครับ
สรุปแล้วคู่คุณแจ๊ค เฟล น่าเสียดาย